สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ช่องพระดีๆนะคะ อี พี ที่ แปดสิบสาม ค่ะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นพระกุวัดท้ายตลาดนะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สองนะคะ แบ่งปันองค์ละ สองร้อย บาทค่ะ แล้วก็แถวที่สามนะคะ จะเป็นพระผงนะคะ พระผงของขวัญวัดปากน้ำนะคะ แล้วก็เป็นนางกวักแล้วก็หลวงปู่ศุขนะคะ แบ่งปันองค์ละ สามร้อย บาทนะคะ พร้อมกรอบค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีปลายทางแล้วก็มีโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ทุกรายการ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพระกุวัดท้ายตลาดนะคะ นี่นะคะ เป็นองค์ที่หนึ่งนะคะ เป็นพิมพ์พระโมคคัลลาสารีบุตรนะคะ เนื้อแห้งๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังยันจมนะคะนี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ แบ่งปันองค์ละ สองร้อย บาทค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ หมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองก็จะเป็นพิมพ์พระโมคคัลลาสารีบุตรนะคะ เป็นพระกุวัดท้ายตลาดนะคะ แบ่งปันนะคะ องค์ละ สองร้อย บาทนะคะ มีไม่มากนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังยันค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะหมายเลขสามค่ะ หนึ่งสองสามนะคะ จะเป็นพิมพ์พระโมคคัลลาสารีบุตรนะคะ เนื้อเก่าๆแห้งๆนะคะ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ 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 นะคะ หมายเลขสี่ค่ะ จะเป็นพิมพ์สมาธิฐานบัวสองชั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขห้าค่ะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลขห้านะคะ ก็จะเป็นพิมพ์สมาธิฐานบัวสองชั้นนะคะ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขหกนะคะ หมายเลขหกค่ะ จะเป็นพิมพ์สมาธิข้างเม็ดนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังยันนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดก็จะเป็นพิมพ์สมาธิข้างเม็ดนะคะ เป็นชุดพระกุวัดท้ายตลาดนะคะ เนื้อเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันองค์ละสองร้อยบาทนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังยันนะคะ หมายเลขแปดนะคะ จะเป็น พระกุวัดท้ายตลาดนะคะ เป็นพิมพ์ปางป่าเลไลนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นยันนะคะ หมายเลขเก้าค่ะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะ มีไม่มากนะคะ หมายเลขสิบค่ะ จะเป็น พิมพ์นางกวักนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นหลังยันนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดก็จะเป็นพิมพ์นางกวักนะคะ หลังยันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขสิบสองนะคะ หมายเลขสิบสองนะคะ จะเป็น พระปิลันนะคะ เป็นพิมพ์ปกโพนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเรียบนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขสิบสามนะคะ เป็น ล็อกเก็ตนะคะ นางกวักนะคะ หลวงปู่ศุขนะคะ แบ่งปันองค์ละสามร้อยบาทนะคะ พร้อมกรอบค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขสิบสี่นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ สิบสี่ก็จะเป็นหลวงปู่ศุขนะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ศุขนะคะ ไปนะคะ เป็นหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบห้านะคะ จะเป็นพระผงนะคะ วัดปากน้ำนะคะ นี่นะคะ หน้าตาปากจมูกนะคะ พระผงนะคะ วัดปากน้ำ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขสิบหกนะคะ สิบหกค่ะ ก็จะเป็นพระผงวัดปากน้ำนะคะ ได้กรอบเรียบร้อยนะคะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นองค์สุดท้าย หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ มีทั้งหมดสิบเจ็ดองค์นะคะ สิบเจ็ดค่ะ ก็จะเป็นพระผงวัดปากน้ำนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดจะมีสิบเจ็ดรายการนะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สองนะคะ แบ่งปันสองร้อยบาทค่ะ แถวที่สามนะคะ จะเป็นเลี่ยมกรอบจะเป็นสามร้อยบาทนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลย ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปนะคะ ในวันถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะ